จังหวัดน่าน จัดพิธีถวายน้ำสรงพระบรมศพ เบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาหลวง วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน จัดพิธีถวายสักการะและสรงน้ำพระบรมศพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเปิดโอกาสให้ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าได้ร่วมแสดงความอาลัยและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ นายชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานในพิธี โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ ผู้บริหารท้องถิ่น ข้าราชการทหารตำรวจ พนักงานและประชาชนในพื้นที่ เข้าร่วมพิธีพร้อมใจกันแต่งกายไว้ทุกข์อย่างสมเกียรติ ภายในพิธีประธานในพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์ ลงนามถวายความอาลัยและประกอบพิธีสรงน้ำพระบรมศพด้วยความสงบสำรวม จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีต่างทยอยสรงน้ำพระบรมศพตามลำดับ บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกอาดูร เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี และความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระสกนิกรชาวจังหวัดน่านที่มีต่อพระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ นิว ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน กัญญาสองเมืองแก่นภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน